ใครไม่อยากจมูกทะลุแบบนี้อย่าหาทำ ตอนนี้แก้แล้วสามปีที่ธีรพรคลินิก พี่อยากไปร้อยไหมดิบปลายให้มันพุ่งขึ้น
แล้วมันก็เลย
มันก็เลย
ทะลุ
เอ่ออักเสบ
อ่าครับ
อักเสบ
แล้วมารักษายังไงครับทำไมถึงมาที่ธีรพร
ก็ search ดูในอินเทอร์เน็ต เห็นว่าคำว่าจมูกทะลุก็เลยมาให้คุณหมอดู
บินตรงมาจากต่างประเทศเลยเพื่อมารักษา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้รักษาไปประมาณกี่กี่
สะ สามปีแล้วค่ะเนี่ย
สามปีคุณหมอคือรักษายังไงบ้างครับ
ตอนแรกคุณหมอก็เอาไขมันตัวเองของพี่เนี่ยค่ะมาใส่
ครับ
แล้วก็เอาเนื้อที่ไหปลาร้ามาแปะ
อ่า แปะก็คือเป็นเป็นรูปนี้
ค่ะ
อ๋อนี่รักษา
แล้วก็ได้ได้มาแบบนี้
แล้วก็ตอนนี้ก็คือมาเสริมทรงให้มันสวยขึ้น
ตอนนี้เข้า ใช่ค่ะ เข้าไปที่สาม คุณหมอใส่เนื้อเยื่อเทียมให้
โอเค โอเคอ่าไหนไหนลองดูข้างๆหน่อยครับอ๋อโอ้คือดูดีดูเนียนขึ้นมากเลยนะครับ
ค่ะ
จากจากเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ผมมันเป็นเรียกว่าอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนเลยนะครับ
แต่ก็นานนะคะถึงได้แบบนี้สามปีนะคะ
คือต้องใช้เวลา
ถูกค่ะ
โอเคอ่ะ